โอเค จากกระดาษ เอ สี่ ของเราใช่ไหมคะ ที่เราซื้อให้เตรียมเมื่อกี้ ใช่ไหม ดูพับครึ่ง พับครึ่งเลย แบบนี้
อ่าพับครึ่งพับครึ่งตามพับครึ่งตาม
พับครึ่งตามเลยนะจากกระดาษ เอ สี่ นะคะ หนึ่งแผ่น เราพับให้เป็นครึ่ง
อ่าพับครึ่ง
แบบตัวข้างล่าง แบบชิ้นข้างล่าง จากกระดาษ เอ สี่ ข้างบน หนูพับให้เป็นครึ่งหนึ่งของข้างล่าง โอเคยัง โอเคยังคะ ไหนชูหน่อย ใครเสร็จแล้วชูมาหน่อย
ไหนชูหน่อยชูหน่อย
โอเค เสร็จแล้วปุ๊บ เราต้องพับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่พับอีก เสร็จแล้วปุ๊บ พับอีกครึ่งหนึ่ง
อ่าพับอีกครึ่งหนึ่งพับอีกครึ่ง
พับอีกครึ่งหนึ่ง พับลงอีกครึ่งหนึ่งปุ๊บ
พับลงอีกครึ่งหนึ่ง
อืม
อ่าพับลงอีกทบหนึ่งพับลงอีกทบหนึ่ง
มันหนาเสร็จปุ๊บมันต้องถ้าได้อยู่ ลองดู อ่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้
แบบนี้อ่า
ใช่ไหมคะ เราคลี่ออกมาตรงนี้
คลี่ออกมา
มันจะมีรอยพับตรงกลาง ใช่ไหมลูก หนูก็พับหัวท้ายมันเข้าหากัน แบบนี้
อ่า แบบนี้เดี๋ยวเราซื้อกอให้ดู
อืม อืม เห็นไหมคะ
นี่พับอย่างนี้
ใช่โอ้ย
นี่พับอย่างนี้
ค่ะ คนสวยกาการรีบมากเลย เร็วมาก
อ่าเก่งมากเก่งมากห้องสี่ได้ไหมห้องสี่พับตามเลยพับตามเลย
ปึ๊บ อ่ะ เราได้ไปละสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ไหม ได้หรือยัง ได้แล้ว พับไปอีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งแนวแนวนอนนะ
อ่า
แนวยาวนะ พับอย่างเงี้ยครึ่งหนึ่งพับลงไป
ไม่ทันบอกเราซื้อนะไม่ทันบอกเราซื้อ
หนาจริงกระดาษวันนี้ อ่ะ
อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่เราพับใช่ไหม
อ่านี่ประกบกันรอบแรกก่อนแล้วก็
อ่ะ อย่างนี้ เนาะ แล้วก็คือพับครึ่งตรงนี้
พับอีกรอบพับอีกรอบ
เสร็จปุ๊บ เราซื้อจับอย่างนี้นะ ง่ายดี แล้วก็โค้งเข้ามาหากัน
อ่าทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันบอกไม่ทันบอก
เราซื้อจะโค้งให้มันเข้าหากันแบบนี้ อ่ะ จับหัวกระท้ายไว้นะ จับเสร็จปุ๊บ พอโค้งเข้าหากันเสร็จปุ๊บ มันจะมีล็อก
อ่าตอนนี้ถึง
มีล็อกตรงที่เราเคยพับไว้ตรงกลาง หนูกด
ทันไหมทันไหม
กระดาษหนาไปนิดนึง วันนี้กระดาษเราซื้อหนาไปนิดนึง มีไม้บรรทัดแถวนี้ไหมคะ
แอดมินขอไม้บรรทัดหน่อยครับ
แง่บินได้แล้ว
ทันไหมทันไหม
บินได้แล้ว
อ่า
งงอะดิ
งงงงพับบินได้ไง
งงอะดิ งงอะดิ
อ่าแล้วก็บินปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใครบินได้บ้าง เว้นเอาดีๆ เอาดีๆ
ทันไหมทันไหม
ของหนูเป็นตัวอะไรไม่รู้แล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่ถ้ากระดาษมันหนาเกินมันจะไม่เป็นไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราฉีกกระดาษแป๊บนึง
โอ้ยมีคนเกือบได้แล้ว
ได้ไหม ได้ไหม
เฮ้ย
อ่ะเปิดวิดีโอควบคู่เลยค่ะเหล่าซือไทเกอร์เด็กๆบางทีอ่ะดูวิดีโอจะได้ชัดกว่าเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวเปิดอีกรอบเปิดอีกรอบ
เปิดไป
我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖，有时有点
มิดแล้ว
อ่ะวันนี้เหล่าซือจะให้ทำอะไร
坏。
เหล่าซือจะมาทบทวน课文ที่เราได้เรียนไปตลอดอ่าเทอมนี้ แล้วให้หนูอ่านจับใจความที่บ้านปิดไมค์เดี๋ยวเหล่าซือจะอ่านให้ฟัง เดี๋ยวเหล่าซือโอปอเป็นเหล่าซือดีกว่า เดี๋ยวเหล่าซือเป็นนักเรียน
เฮ้อโอเค ใครเริ่มก่อน
อ่าไทอ่าเหล่าซือไทเกอร์เริ่มก่อน老师今天我们学习第几课？
第一课
这个字怎么读？
哪一个？
第五个。
读大，听老师读大，还有问题吗？
这个字怎么写？是什么意思呢？
看老师写，这个字的意思是ใหญ่懂了吗？
懂了，谢谢老师。อ่า
OK。
เข้าใจไหมเข้าใจไหมตรงแล้วมา อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะ老师，今天我们学习第几课？
第一课
这个字怎么读？
哪一个？
第五个。
读大，听老师读大，还有问题吗？
这个字怎么写？是什么意思呢？
看老师写，这个字的意思是ใหญ่懂了吗？
懂了，谢谢老师。อ่า เรื่องนี้ถามเกี่ยวกับอะไร เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เปิดไมค์จ้า
อ่า เปิดไมค์ถึงเวลาเปิดไมค์
นักเรียนถามคำแปลกับเหล่าซืออย่างเงี้ย
อ่า ถามคำแปล
คำแปลของตัวไหนศัพท์ตัวไหน
อ่า ศัพท์ตัวไหน
ต้า
เจินปัง
ตาก อ่า แล้วตัวอักษรที่เท่าไหร่ ตัวอักษรที่เท่าไหร่ ตัวอักษรที่เท่าไหร่ที่ถาม
ห้า
อ่า
อู
<laughs>
ห้าภาษาจีนพูดว่าอะไรลูก
อ่าห้าภาษาจีนเรียกว่าอะไร
อู ตี้หูเคอร์
อ่าตี้อู่เคอร์
ติว 个第五个不是第五课课คือบทเรียน个คืออันหรือตัว
ตี้อู่เกอร์ อ่าตี้อู่เกอร์ อ่า แล้วในเรื่องเนี่ยเรียนบทที่เท่าไหร่ ตี้จีเคอร์
อีเคอร์
อ่า ตี้อีเคอร์ อ่า เหินป้างเก่งมาก อ่า แปลว่ายังจำกันได้อยู่ จำกันได้อยู่
จำได้งั้นไปเลยเร็วๆเราไม่รีบแต่เราไปเร็ว
อ่าไปเลยเลยเร็วๆ อ่ะไปดูบทที่สองกัน อ่า บทที่สอง บทที่สอง บทที่สองอ่ะ ปิดไมค์ปิดไมค์เดี๋ยวเหล่าซืออ่านให้ฟังแล้ว อ่านตามไปด้วยเนาะอ่าแล้วก็จับใจความด้วยว่าเรื่องถามถามเกี่ยวกับอะไร
ปิดไมค์อ่านที่บ้านดังๆ
อ่ะ
เข้าใจไหม ปิดไมค์แต่อ่านดังๆ
<laughs> อ่านดังๆ โอเค เดี๋ยวเหล่าซือเป็นผู้ชาย ซือโอปอเป็นผู้หญิง อ่า今天你做了什么？
早上在家学习，下午在图书馆看书。
明天你想做什么？
我想去画画、跳舞、玩电脑。
你最想做什么？
我最想玩电脑，你呢？
我最想和小狗玩。我有三只小狗，小黑最可爱。อ่า อีกรอบเนาะอีกรอบอีกรอบ 今天你做了什么？
早上在家学习，下午在图书馆看书。
明天你想做什么？
我想去画画、跳舞、玩电脑。
อ่า你最想做什么？
我最想玩电脑，你呢？
我最想和小狗玩。我有三只小狗，小呃黑的最可爱。
ของห้องสี่ถามห้องสี่ดีกว่า
อ่า ถามห้องสี่ดีกว่า ถามห้องสี่ดีกว่า อ่า
ประโยคที่เหล่าซือคุยกันไปเมื่อกี้ อ่า ขอจับใจความมันแปลว่าอะไรคะห้องสี่ เปิดไมค์ค่ะ
ห้องสี่เปิดไมค์หน่อย
Hello จ้าเอ๋ห้องสี่จ้า
Hello อ่า
เรื่อง
เรื่องนี้ถามเกี่ยวกับอะไร รวม
เราซื้อคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอะไร มาจือชิง ตัวแทนห้องว่ามา ได้ไหมคะ
ๆ ได้ไหม ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยตอบ
ถามว่าทำอะไรอยู่
อ่า
อ่าทำอะไร
อะไรอีก
มีอะไรอีก มีอีกไหม
ทำอะไรอยู่ มีอีกไหม อะไรอีก ประโยคที่สองบอกว่าอะไร
อ่ะ ทำอะไร ทำอะไร ถามว่าทำอะไรอยู่ ผู้หญิงตอบว่าทำอะไร
ได้ไหม
ได้ไหม ได้ไหม
ลืมไปเลย
ตอนเช้าเรียนหนังสือที่บ้าน
อืม
อืม
ตอนบ่าย
ตอนบ่ายเป็นไง
ไปไหน
ตอนตอนบ่ายไปห้องสมุดไปอ่านหนังสือ
อ่าไปเจินปังอ่ะ
เจินป้างเก่งมาก
แล้วพรุ่งนี้ผู้หญิงอยากทำอะไรบ้าง ห้องสี่ก่อนห้องสี่
เขาอยากวาดรูป
ค่ะแล้วทำอะไรอีก
อ่า ทำอะไรอีก
เต้นรำ
เต้นรำแล้วอะไรอีก
อ่า
เล่นคอมพิวเตอร์
เจินปา
อ่าเล่นเจินป้างอ่ะต่อไปห้องสามบ้างห้องสามบ้าง
งเก่งมาก ประโยคต่อไปขอห้องสามค่ะช่วยกันเนาะเราซื้อไม่ได้ระบุใครก็ได้มาเปิดไมค์แล้วพูดเลยก็ได้ลูกเปิดไมค์เลย
อ่า อ่า
ไม่ต้องอาย เปิดมา你最想做什么
อ่าผู้ชายถามว่าอะไร
ปิ๊บปิ๊บ
คุณอยากทำอะไร
อ่าผู้ชายถามผู้หญิงเนาะชอบทำอะไรที่สุดชอบทำอะไรที่สุดผู้หญิงชอบทำอะไรที่สุด
เล่นคอม
เล่นคอมอะไรอีก
นะเล่นคอมเล่นคอม อ่ะ
มีถามกลับไหมมีถามกลับไหม
มีถามกลับไหม
คุณล่ะ
อ่าคุณล่ะ
อ่า ผู้ชายชอบอะไรที่สุด
ชอบเล่นกับหมา
ชอบเล่นกับหมาเออแล้วเออบ้าน
เล่นกับหมา
หมาตัวสีดำน่ารักมาก
น่าน่ารักมากเออตัวอะไรตัว
ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ตัวเล็ก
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 แล้วมีกี่ตัวที่บ้านผู้ชายเนี่ย
สามตัว
อ่ามีสามตัวเหิน
สาม
สีอะไร
ปังเออสีอะไร
ดำ
มีสีขาวไหม
เขาไม่ได้บอก เขาไม่ได้บอก
เขาบอก
เออ มีสีขาวไหม
เออมีสีขาวไหม
มีสีดำ
มีสีดำ 黑的最可爱เห็นไหมประโยคสุดท้าย黑的最可爱หมาน้อยสีดำน่ารักที่สุดเห็นไหม
มีสีดำอ่ามีสีดำเฮเตอร์ อ่า น่ารักที่สุดแปลว่า
อย่าบอกว่าไม่มีสีนะ
เอออย่าบอกไม่มีสีอีกสองตัวน่าจะสีขาวนะเพราะมีตัวเดียวสีดำเพราะมันน่ารักสุด
โอเคผ่านนะ
โอเคเนาะผ่านเนาะบทนี้ง่ายๆเราเรียนไปแล้ว โอเค
สี่สิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวจะมีเกมตัด
อ่ะเดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นอ่ะบทที่สามบทที่สาม
เดี๋ยวไม่ทัน
อ่ะเดี๋ยวเราซื้อโอปอเป็นเหล่าซืออ่ะเดี๋ยวเราซื้อไทเกอร์เป็นเด็กน้อย
โอเคนะคะ
อ่าบทที่สามบทที่สามแล้ว
เด็กๆฟังฟังเสร็จแล้วจับใจความเดี๋ยวเราซื้อจะให้แปลก็คือจับความหมายที่เราซื้อสองคนสนทนากันให้แบบโดยรวมๆแล้วก็คือคุยกันออกมาโอเคไหมคะตอนนี้แค่ฟังเนาะโอเค你怎么还没回家
อ่า 我的自行车坏了。
别着急我帮你
老师，你怎么也还没回家？
我很忙还有很多事情要做。
老师太累了，要多休息。
谢谢。
ความสำคัญ
OK，你怎么还没回家？
我的自行车坏了。
别着急，我帮你。
老师，你怎么也还没回家？
我很忙，还有很多事情要做。
老师太累了，要多休息。
谢谢。ห้องไหนพร้อมตอบ ประโยคข้างบนของห้องสี่แล้วกันสองประโยคแรก
อ่าสองประโยคแรกห้องสี่
สองประโยคแรกห้องสี่จ้าแปลให้หน่อย你怎么还没回家我的自行车坏了别着急我帮你แค่นี้เองอ่ะห้องสี่ค่ะขอความหมายของสามประโยค
กลับบ้าน
ไม่ กลับ
ทำไมคุณยังไม่กลับบ้าน
อะไรนะ
เสียงไม่ชัด
ประโยคแรกเขาถามว่าทำไมคุณยังไม่กลับบ้าน
อ่าทำไมคุณยังไม่กลับบ้าน
อ่าทำไมคุณยังไม่กลับบ้านอ่า
อ้าวเอาไฟดับ
จักรยานฉันเสีย
อ่าจักรยานของใครเหล่าซือโอปอหรือเหล่าซือไทเกอร์เสีย
อ่า ของเราซื้อหรือว่าเด็กนักเรียน
ของเด็กของเด็ก
อ๋อของเด็กอ่
เด็ก
นักเรียน
า
อ่าแล้วคุณครูบอกว่ายังไง เปียเจ้าจี我帮你
ไม่ต้องรีบร้อนฉันช่วยคุณเอง
ไม่ต้อง
อ่าเหินปัางอ่ะต่อไปห้องสามบ้างห้องสาม
เจินป ง เอายาวๆให้ห้องสามเลย ห้องสามเปิดไมค์ตอบจ้า
อ่าห้อง
แล้ว
เหล่าซือทำไมไม่กลับบ้านคุณครูทำไมไม่กลับบ้าน
สาม
<laughs> จ้ะไม่กลับบ้าน
<laughs> ยังไม่กลับบ้านยังไม่กลับบ้าน
ไม่กลับบ้านเพราะอะไร ไม่กลับบ้านเพราะอะไร
<laughs> เออไม่กลับบ้านเพราะ
งานยุ่งมีงานให้ทำ
อืมงานยุ่ง มีงานทำเยอะเลย
เออ ใช่
แล้วอะไรอีก เรานักเรียนว่าไง พอเราซื้องานยุ่ง
พักบ้างนะนี่เหรอ
พักบ้างนะ
พักหน้า <laughs> พักบ้างนะเออเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลยพักบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณอ่ะแล้วสุดท้ายคุณครูก็ซ่อมรถให้นักเรียนได้ เหล่าซือมีคำถามไว้ถามแต่ไม่ต้องการคำตอบเนาะสรุปคุณครูเป็นช่างซ่อมรถหรือคุณครู คุณครูเป็นช่างซ่อมรถหรือคุณครูอ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บคำถาม
งงใน งงในคำถาม อันนี้คือถามแต่ไม่ต้องตอบนะสรุปคุณครูเป็นคุณครูหรือเป็นคนซ่อมรถ
เออ
หรือเป็นช่างซ่อมรถ
<laughs> ช่างซ่อมรถ
เออ ไม่ต้องตอบนะ ถามให้รู้เฉยๆ ว่าถาม
<laughs> โอเคอ่ะบทสุดท้ายแล้วบทสุดท้ายมีนิดเดียวบทที่สี่มีแค่นี้อ่ะเดี๋ยวเราซื้อโอปอเป็นเด็กผู้หญิงเดี๋ยวเราซื้อเป็นเด็กผู้ชาย
เราซื้อต้องขึ้นก่อนใช่ไหมโอเค你怎么感冒了
ใช่ 因为下雨，天气太冷，所以我感冒了。
你去医院了吗？
去了，医生让我吃药，多喝水，多休息。
你现在怎么样？
好些了。อ่าอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อีกรอบ 你怎么感冒了？
因为下雨，天气太冷，所以我感冒了。
你要你去医院了吗？
去了，医生让我吃药，多喝水，多休息。
你现在怎么样？
好些了。
พร้อมกันเลยทั้งสองห้องมา เปิดไมค์จ้าสองห้องพร้อมกัน
อ่า
เปิดไมค์เลย
คุณป่วยเหรอเอ้ยอืมทำไมป่วยทำไมป่วย
ใครป่วย อ่าใครป่วยใครป่วยผู้ชายผู้หญิงหรือผู้ชาย
ทำไมคุณ
ผู้ชาย
อ่า
ใช่
ถามว่าแบบทำไมถึงป่วย
ว่าไง อ่าทำไมถึงป่วย
อ่าทำไมถึงป่วยทำไมถึงป่วยเพราะอะไร
เพราะว่า
ฝนตก
อ่าฝนมาตกฝนมาตกแล้วอากาศเป็นไง
อากาศอากาศหนาวมาก
อากาศหนาวมาก
นี่อากาศมันหนาวอากาศมันหนาวเขาก็เลย ป่วยหรือไม่ป่วย
ป่วย
อ่าก็เลยป่วย แล้วเด็กผู้ชายนี่ไป
คุณได้ไปโรงพยาบาลไหม
เออไปโรงพยาบาลหรือยังไปโรงพยาบาลหรือยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เจอหมอไหมเจอหมอไหมเออเจอหมอ
เจอ
เจอหมอบอกหมอบอกให้กินยา
อืม อ่าหมอบอกให้กินยากินอะไรอีกอ่ะ
กินอะไรอีก กินอะไรอีก
กินน้ำ
กินน้ำเยอะ
กินน้ำแล้วทำไม กินน้ำแล้วทำไม
พักผ่อนแล้วก็พักผ่อนเยอะ
ผ่อน
อ่า
อ่า เจอหน้ากันอีกปุ๊บผู้หญิงถาม
ๆ ตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้าง
ว่า
เป็นไงไปแล้วบ้าง
อ่าเป็นไงแล้วบ้าง ผู้ชายตอบว่า
ตอบว่าตอบว่า
ดีขึ้นเยอะอย่างนี้เหรอ
หาวอะไร
ๆขึ้นแล้ว
好些了
หาวเซี่ยเหรออ่าดีขึ้นแล้วดีขึ้นนิดนึงแล้วโอเคมา
โอเค